It's why from Chicago to LA.
การแข่งขันรอบที่ 2 กับข้อเสนอเงินสด
ผมขอดูเงินครับ
100,000 บาท
ผมจะนับถอยหลังจาก3แล้วนะครับสิ้นสุดการนับถือหมดสิทธิ์ในการหยิบเงิน 100,000 บาทก้อนนี้นะครับ ผมจะเริ่มนับแล้วนะครับ 3 2 1พี่นุ้ยรับข้อเสนอ 100,000 บาทจาก The Winner Is ครับ และแน่นอนครับดีว่าและเดวิลเป็นผู้ชนะในรอบนี้
ครับ
มิวสิกครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของพี่นุ้ยถูกหรือผิดแต่เมื่อกี้พี่นุ้ยดูมั่นใจมากนะครับทำไมถึงหยิบเงินล่ะครับ
หยิบเงินมั่นใจกว่ามั้งคะ ถูกไหม
<laughs> งั้นมาลุ้นกันดีกว่า และ101คนบน W ครับ คุณเลือกใครครับ มิวสิกเซีย และนี่เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของพี่นุ้ยนะครับถึงแม้ว่าจะไปไม่ถึงเงิน10 ล้านแต่วันนี้พี่นุ้ยได้ 100,000 บาทจาก The Winner Is นะยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณนุ้ยครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูก่อนว่าใครจะมาแข่งกับคุณเชิญมิวสิกด้านล่างครับผมเชิญครับ
คุณเจมส์บอนชานนท์กับคุณณัฐธัญธร
ผ่านเข้ามารอบนี้ได้ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเหมือนเดิมตื่นเต้นเหมือนรอบแรกเลยแต่ว่ารอบนี้ก็เป็นรอบที่มีข้อเสนอ 100,000 บาทนะครับแล้วก็จะเข้าสู่รอบที่มีข้อเสนอ 200,000 บาท ซึ่งมันก็ยังไม่ได้ครึ่งของเงินที่ผมต้องการจะเอาไปรักษาแม่นะครับก็ แน่นอนว่าผมก็ไม่ยอมแพ้แน่ๆนะครับ ก็ซ้อมทุกอย่างให้เต็มที่ให้มันรู้สึกว่าเราทำได้เกินร้อยตอนซ้อมเพราะว่าวันจริงมันอาจจะมีความตื่นเต้นมันมีความประหม่าอะไรเกิดขึ้นเราก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราซ้อมไว้เกินร้อยแล้วเนี่ยอย่างน้อยวันจริงมันก็จะอยู่ที่100พอดีซึ่งมันก็จะไม่มากไม่น้อยเกินไปแน่นอน
สวัสดีค่ะนัทค่ะธัญธรสุขเสถียรค่ะ ปัจจุบันตอนนี้ก็ทำงานจริงจังคือร้องเพลงทุกๆวันในเวลาค่ำคืนค่ะการที่เราได้สิทธิ์ผ่านแล้วก็เหมือนว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีแต่ว่าต่อไปนี้เราก็ต้องเตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจให้ดีๆเลยค่ะ10 ล้านเอาไปทำอะไรเลยอย่างแรกก็บ้านแหละค่ะอยากมีบ้านที่เราได้สร้างมันของตัวเองได้ทำด้วยตัวเราเองการร้องเพลงมันก็ไม่แน่ไม่นอนอะถ้าเรามีตรงนี้ปุ๊บชีวิต นัดกับแม่ก็จะมีความมั่นคงในบ้านปลายก็จะมีความสุข อยากจะบอกคนที่แข่งกับนัดด้วย สาธุพี่คะ รบกวนพี่เถอะกดรับตังค์กลับบ้านโดยอย่างแคล้วคลาดปลอดภัย เพราะร้ายกลับกลายเป็นข้อดี ทุกอย่างหมักมีขอให้หายกลับกลายเป็นความร่มเย็นนะพี่ บุญรักษาค่ะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เจมส์บอนด์
ครับผม
เขมรไล่ควายเชิญครับ
เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไถเราจูงฝูงควายคืนบ้าน พออาบน้ำควายสำราญเราเสร็จจากงานเบิกบานร้องเพลงรำวง เราชาวนาสุขสบายคืนค่ำเดือนงายเราขี่หลังควายร้องส่ง ชาวชิงทั้งกลองทองโมปะเองมงรำวงแสนเพลิดเพลินใจ แม้นใครอิจฉามันน่าหัวเราะ จะเยาะพวกเราไม่ได้ ลมเย็นเย็นร้องคอมเมนไล่ควายแปลกใจควายมันไม่อาทรเจอคนงอนคอนว่าคนว่าโง่เป็นควายใหญ่ไม่นึกอายคำคอน ควรช่างยังใจไว้ก่อนโชว์แม่บางอ่อนสิ้นงอนแล้วได้ขี่ควายแม้นใครอิจฉามันน่าหัวเราะจะเยาะพวกเราไม่ได้ลมเย็นเย็นร้องคอมเมนไล่ควายแปลกใจควายมันไม่อาทรเจอคนงอนคอนว่าคนว่าโง่เป็นควายใหญ่ไม่นึกอายคำคอน ควรช่างยังใจไว้ก่อนโชว์แม่บางอ่อนสิ้นงอนแล้วได้ขี่ควาย
เอาล่ะนั่นคือเจมส์บอนด์จำชื่อไว้นะครับต่อมาคนนี้มาใหม่ นัดกับเพลงอยู่อย่างเหงาเหงาไปฟังกันครับ
อาจจะเหงาบางที เพ้อบางคราวทุกครั้งที่หลับตา ก็ยังคิดถึงเธอ แม้มันเป็นเพียงอดีตที่ไม่มีวันหวนมาเจอแต่ฉันยังคงลืมเธอไม่ลง ลองฉันลองเปิดใจ หวังเพียงให้ใคร สักคนเข้ามา แล้วฉันก็พบ ว่าอยู่คนเดียวเสียดีกว่าหากต้องมีใครเข้ามาแทนที่เธอ อยู่อย่างคนเหงาเหงา อยู่กับความเดียวได้ แม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันกลับสุขใจ อยู่เพื่อคิดถึง เธอ ได้คิดถึงเพียงแต่เธอ แค่เพียงเท่านี้ที่ฉันขอเพียงเท่านี้ Oh yeah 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 แม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันกลับสุขใจ อยู่เพื่อคิดถึง เธอได้คิดถึงเพียงแต่เธอ แค่เพียงเท่านี้ก็สุขใจ ต่อให้เหงาตาย ก็ยอม
เอาล่ะครับ101โหวตเป็น W ครับ เจมส์บอนด์ หรือนัทเชิญโหวตครับ101คนบน W ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมา ขอดูคะแนนครับ87 ต่อ 14นะครับคะแนนห่างมากนะ ผมขอดูเงินครับ และนี่คือเงินข้อเสนอจาก The Winner Is นะครับเงินสด 100,000 บาทจากธนาคารกรุงศรี นัทครับ คุณคิดว่าการแสดงเมื่อสักครู่นี้คุณเป็นผู้ชนะหรือเปล่าครับ
ถ้าอยากให้เป็นคืออยากให้ชนะค่ะ
ขออีกทีได้ไหม
ถ้าเป็นไปได้อยากจะชนะค่ะ
เจมส์บอนด์
ครับพี่อ้น
การแสดงเมื่อสักครู่นี้ คุณคิดว่าคุณเป็นผู้ชนะหรือเปล่าครับ
ผมเชื่อว่า ทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่คือคนไทยฮะเพราะฉะนั้นเพลงลูกทุ่งอยู่ในใจเราทุกคนอยู่แล้วครับผมต้องชนะแน่นอนครับ
โอ้โห นัดเห็นลีลาเขาแล้วอ่ะรู้สึกยังไงบ้างเขาใส่เต็มที่เขาหลายดอกมากเลยอ่ะนัด เขาหลายดอกมากนัด
ท่าเต้นเขาแสบตามากเลยค่ะ
<laughs>
มันจ้า
มันขยี้ซะเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกินพี่
จะมาขยี้เขาไม่ใช่เหรอเจอเขาขยี้ไปหลายดอกมาก
มันไม่สูสีแล้วด้วยดิ
คะแนนห่างขนาดนี้
ก็เดี๋ยวพี่นัทเอามือวางบนนี้นะฮะแล้วก็กดลงไปเบาๆนะครับแล้วก็หยิบออกมาสัก10 ใบนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจมสอนแต่งหน้าให้ นะฮะ
<laughs> นี่คุณยังจะเอาแค่นี้คุณก็ยังจะเอาเหมือนกันเหรอคุณให้เขากดเงินแล้วคุณจะเอาเงินเขาอีกเหรอ
เอาเดี๋ยวผมสอนให้ฟรีเลยอะถ้าพี่กดเนี่ย
นัทสนใจข้อเสนอนี้เปล่า
พี่ชวนหนูคุยจังเลยหนูทำสมาธิอยู่
ผมผิดไปแล้วครับผมขอโทษครับ ผมขอโทษครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะมีตัวช่วย เป็น1คะแนนจาก101โหวตบน W ครับทำให้การตัดสินใจครั้งนี้ของพวกคุณง่ายขึ้น ขอเชิญพี่หนึ่งณรงค์วิทย์ครับ
สวัสดีครับหาน้องนัดก่อนก็ จริงๆพี่ชอบเนื้อเสียงน้องมากเลยนะเสียงแบบนี้มันมีเสน่ห์ นะครับ แต่มีรู้สึกว่าเพลงนี้มันยังได้อีกอะ เนาะ คุณเจมส์บอนด์วันนี้ก็แสดงออกมาได้ดีแล้วก็รู้สึกว่าแม่ยกบนตัว W เนี่ยมีความสุข นะครับงั้นก็ ทำได้ดีทั้งสองคนนะครับ
ครับผมแต่เราอยากฟังครับสุดท้ายแล้ว พี่หนึ่งเลือกใครครับ
คุณเจมส์บอนด์ครับ
เจมส์บอนด์ได้1คะแนนนะครับเอาล่ะครับ ผมจะนับถอยหลังจาก3สิ้นสุดการนับถือว่าหมดสิทธิ์ในการหยิบเงิน 100,000 บาทก้อนนี้นะครับ ผมจะเริ่มนับแล้วนะครับ3 2คุณนัทกับข้อเสนอของเรานะครับ 100,000 บาทครับ เราจะมาดูกันว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของนัทถูกหรือผิด และ101คนบน W ครับ คุณเลือกใครครับ เจมส์บอนด์
น่าผมครับ
นี่เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของนัทนะครับนัทไม่ได้กลับมือเปล่าครับวันนี้คุ้มแล้วครับนัทได้ 100,000 บาทจาก The Winner Is ครับ
ขอบคุณค่ะ
เยี่ยมมากไปเลยครับนัทยอดเยี่ยมมากครับไปเลย สุดยอด
ช่วงหน้าการแข่งขันรอบชิง The Winner Is ประจำสัปดาห์ที่ผู้ชนะจะได้เป็น1ใน8คนสุดท้ายเพื่อชิงเงิน10 ล้านบาทในรอบแกรนด์ฟินาเล่ สักครู่